นี่ก็ปิดเกมเขาละ Persona ครับ จั่วหนึ่งเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คุณไอจิ คุณก็ขึ้นมือกับเขาเหมือนกันเหรอเนี่ย สวัสดีครับในช่อง Doro cardgame วันนี้ก็อยู่กับ deck สุดหล่อเท่ครับผม มาเจสตี้ ลอร์ด บลาสเตอร์ อ่า อันนี้มีลูกเล่นด้วยนะครับ เห็นหัวมุมการ์ดไหม ที่เขาเป็นเลขสิบอะครับ อันนี้คือเขาฉลอง หนึ่งพัน sub ให้ผม <laughs> ไม่น่าใช่ อันนี้คือตัวเลขสิบของ สิบ ปีแวนการ์ดนะครับผม แต่ของผมช่องจะถึง หนึ่งพัน พอดี เออ แล้วก็จังหวะที่มาอัดคลิปนี้ก็เลย <laughs> เอามาเกียนนิดหน่อย ตัว deck มาเจสตี้ ลอร์ด บลาสเตอร์ อันนี้ก็จะเป็น deck ที่เกี่ยวกับการเล่นกับพวกติดชื่อ Blaster โดยเฉพาะนะครับ ก่อนหน้านี้จะมี Blaster Overlord ใช่ไหม แต่ตัวนี้ก็จะเอาตัวของ Blaster Blade กับ Blaster Dark มาเล่น เดี๋ยวพาไปดูความสามารถกันเลย ขอเริ่มต้นที่เกรดศูนย์ ปึ๊บ วิงกันเบส ตัวนี้อ่าค่อนข้างที่จะล็อกตัวเริ่มครับ เพราะว่าตัวของมารอนจะใช้วิงกันเบสในการเล่นด้วยนะ วิงกันเบสมี skill คือถ้าเริ่มหลังก็จั่วหนึ่งครับ ตัวเริ่มปกติ อ่ะ มารอนมีสอง skill ครับ auto เมื่ออยู่นี้ถูกได้ทับเกรดสองที่มีคำว่า Blaster ดูการ์ดเจ็ดไปบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดเกรดสองที่มีคำว่า Blaster ในชื่อ จากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบแสดงและนำขึ้นมือคุณ และสับกองการ์ด แต่ถ้าไม่แสดงเลือกวิงกันเบสก็คือตัวเริ่มเลยครับ จาก soul คุณ call ลง rear guard ได้ อ่า ก็จะเอาไว้ boost ก็ได้ หรือจะเอาไปเป็นรอบตีก็ได้ครับ แต่ตีเขาไม่เข้านะ <laughs> เพื่อไว้ boost แนวหลังอะไรอย่างนี้ครับ ก็เป็นความสามารถที่การันตีว่าได้ใช้แน่นอนใน skill ที่หนึ่งครับผม skill ที่สอง continue rear guard ใน turn คุณถ้ามี unit สามใบ หรือมากกว่ามีรับ act บวก สองพัน ตัวนี้ก็ดีนะ แต่มันไม่เท่ากับจาวลินเนาะ เพราะจาวลินมันถ้า van ติดชื่อ Blaster ก็จะบวก สองพัน เลย อ่า จาวลินจะง่ายกว่านะในการ boost อ่า ใบถัดมาเป็น Blaster Blade มีสอง skill คือเมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง vanguard counter blast หนึ่ง retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น ถ้าไม่ทำการ retire จั่วหนึ่งแทน เอ้ย อันนี้ก็เป็น skill ที่เอาไว้ฟาร์มมือเพิ่มได้ครับ ก็เจ๋งมาก อีก skill คือเมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard counter blast หนึ่งเลือก rear guard ที่เป็นเกรดสองหรือสูงกว่าคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้นครับ อันนี้ก็เอาไว้ระเบิดบอร์ดอีกฝั่งครับ <laughs> เป็น deck สีเหลืองที่นั่งระเบิดบอร์ดอีกฝ่ายมันมาก <laughs> ปกติไม่ค่อยเจอสีเหลืองระเบิดบอร์ด หากคุณรู้จัก deck นี้แล้วก็ความรู้สึกของคุณจะเปลี่ยนไป <laughs> retire กระจุยเลยครับ อ่ะ มาดู skill ของ มาเจตี้ อันนี้ก็มีสอง skill นะครับ แล้วก็มีอีกสอง skill ย่อยไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาอ่านนะ Continue Vanguard ถ้าใน soul ของคุณมี Blaster Blade และ Blaster Dark อยู่ในรับ act บวก สองพัน และบวกหนึ่งคีอันนี้จะส่งผลต่อใน turn ฝั่งตรงข้ามด้วย แสดงว่าเวลาที่ฝั่งตรงข้ามเขาตีมา ถ้าเกิดตีด้วย สิบสาม จะไม่เข้า ต้องตีด้วย สิบห้า ครับ แล้วถ้าตก trig นี่จะค่อนข้างที่จะโกงใช้ได้เลย เพราะว่ามันจะยืน ยี่สิบห้า เนาะ สองหมื่นห้าพัน อีกฝั่งเขาตก trig มาโยนให้เกรดสามข้างเป็นตี สองหมื่นสามพัน หรือพวกเอสพาริเดียที่ไม่มีการ boost นี่ครับ มันจะตี ยี่สิบสาม ก็จะตีไม่เข้าครับ ประมาณนี้นะ แต่ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> แต่มีประโยชน์กับการการ์ดนะ อีกข้อหนึ่งคือ ถ้าเกิดเขาตีมา สองหมื่นแปดพัน อ่ะปกติมันข้ามเส้นใช่ไหม เราปาอีก หมื่นห้าพัน มันก็กลายเป็น สามหมื่น มันก็ข้ามการปัดเส้นของอีกฝั่งหนึ่งได้ครับ อีกหนึ่ง skill คือ auto vanguard เมื่ออยู่ในโจมตี vanguard ใช้เงาความสามารถข้างล่างนี้ทั้งหมด หรือว่าจะใช้ skill เดียวก็ได้นะ อ่ะ skill ย่อยอันแรกคือนำ Blaster Blade จาก rear guard ของคุณเข้า soul เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้นยิงบอร์ด <laughs> Vanguard ที่ยิงบอร์ดยังไงล่ะ อีก skill ย่อยหนึ่งก็คือนำ Blaster Dark จาก rear guard ของคุณเข้า soul unit ได้รับ drive บวกหนึ่งจนจบ turn อ่า เวลาที่เราจะใช้ครับ เราเราก็ค่อยๆ run skill เนาะ สมมติเรามี Blaster Blade กับ Blaster Dark อยู่บนบอร์ดของเรา แล้วก็เอา Blaster Blade เข้า soul ก่อน เลือก retire ก่อน พอทำเสร็จปุ๊บ เราค่อยเอา Blaster Dark เข้า soul แล้วก็บวกหนึ่ง drive แต่ถ้าเกิด อ่ามี Blaster Blade Blaster Dark แต่เราไม่อยากใช้ Blaster Blade แล้วก็ข้าม skill ของ Blaster Blade ไปได้ครับ แล้วก็ใช้ของ Blaster Dark อ่า ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิด อ่า ตอนที่เราใช้ skill อะเรา Blaster Dark เข้าไปแล้วอะแสดงว่าเราข้าม skill ข้างบนไปแล้ว เราจะไม่สามารถเอา Blaster Blade เข้า soul ได้นะ ถ้า อ่า อีกฝั่งหนึ่งเขาบอก อ๋อ ไม่ให้ re ครับ เจ๊งเลย <laughs> อดยิง rear เขาเลยนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็ก ๆ ที่ต้องระวัง อืม อันนี้ก็ในส่วนของ ride line ครับผม ต่อไปพามาดู main deck อ่า เอาไว้ตรงนี้เท่ๆ นี่ deck นี้มันมีความเท่ ความขลังในตัวสุดยอดมาก อ่ะ main deck ก็จะใส่มาเจตตี้ครับสามใบเอาไว้ persona นะ แล้วก็ออเดอร์ครับผม โหมันเท่มาก ผมชอบ order art นี้มากเลยนะ <laughs> แต่ใส่แค่ใบเดียว อ่ะ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด counter blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ ค้นหาการ์ด unit เกรดสองที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดจากกองไม่เกินหนึ่งใบ แสดงอยู่นั้นแล้วนำขึ้นมือและสับกอง ความดีงามของใบนี้ก็คือ เราสามารถที่จะรีดกองได้แล้วหนึ่ง สองคือเราสามารถใช้ประโยชน์ของมาเจตตี้ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ก็ใส่มามาหนึ่ง Blaster Blade ก็อ่าน
ใบ
skill ไปแล้ว อันนี้ก็ใส่ max เลยสามใบ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขามี rear guard เก่งๆอ่ะ เรา Blaster Blade ยิงหนึ่งทีก่อน แล้วมาเจตตี้ตี แล้วก็ Blaster Blade เข้า soul ยิงอีกหนึ่งที <laughs> บอร์ดระเบิด อันนี้ก็ใส่สามครับผม Blaster Blade สาม ต่อมาเป็น Blaster Dark ครับผม skill แรกในช่อง van หรือ rear counter blast หนึ่ง retire rear guard การ์ดอื่นของเราหนึ่งใบ แล้วก็เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire อยู่นั้น อยู่นี้ได้รับบวกหนึ่ง drive จบ turn อ่า ถ้าเกิดเราอยู่ในช่อง rear guard เราจะไม่มี drive ใช่ไหม เราจะ retire ของเราหนึ่งใบ แล้วก็ยิงบอร์ดอีกฝั่งหนึ่งใบครับ เอาไว้ยิงบอร์ด อีก skill หนึ่งคือใน turn คุณ ถ้า rear guard ของคุณถูก retire ใน turn นี้ unit นี้ได้รับ attack บวกห้าพัน ก็จะ combo กันนะครับผม ใช้ Blaster Dark retire retire board ตัวเราปุ๊บบวกห้าพัน แล้วก็ตีประมาณนี้ อันนี้ก็ใส่สี่ครับ มีประโยชน์อย่างสูงสุดเพราะว่ามาเจตตี้ทำให้เราบวกหนึ่งได้นะ และอีกตัวหนึ่งตัวที่สำคัญมากครับ เป็นไมเทิร์นเกรดสองอ่า ถ้าเก็บ ถ้าคนที่เล่น อ่า Blaster Overlord หรือว่ามาเจตตี้ลอร์ดบลัสเตอร์ควรมีติดบ้านทุกกรณี เพราะมี skill คือเมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งดูการ์ดห้าใบบนกอง เลือกการ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดจากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบ call ลง rear guard หรือนำใบนั้นขึ้นมือและสับกองการ์ดคุณ ถ้าเราเลือกนำขึ้นมือให้เลื่อนการ์ดหนึ่งใบทิ้งการ์ดใบนั้นด้วย ถ้าเกิดเรา call ลงบอร์ดมันก็จะบอร์ดฟรีหนึ่งตัวเลยนะ อันนี้ก็คือเก่งมาก อีก skill ครับ rear guard เมื่อ unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดของคุณโจมตี unit รับ act บวก ห้าพัน จนจบ turn ก็ใช้ได้ทั้งสอง deck เลย อันนี้ก็ใส่สี่ครับ ตัวปูบอร์ดแล้วก็ตัวเพิ่มพลังนะ เก่งมาก และนี่ครับเมเปิล <laughs> ของดีประจำสี เรามาใช้ skill ด้านบนนะครับ ใน drop zone auto เมื่อ vanguard เกรดสามของคุณหรือสูงกว่าลงสนามใน ride phase ถ้าคุณไม่มี unit คำว่าเมเปิลในชื่อการ์ด คุณสามารถ call การ์ดนี้ลง rear guard ได้ อันนี้จะไว้ใช้กับตอนที่เรา persona หรือเรา persona ปึ้ง แล้วก็เมเปิลมาโดด อันนี้ถ้าเราไม่มีบอร์ดแล้วก็เอามาตีได้ แต่ถ้าเกิดเรามีบอร์ดอยู่แล้ว แล้วเราใช้ Blaster Dark counter blast หนึ่ง retire ทิ้งเลย เล่นๆก็ได้ ก็เป็นตัวฟรีที่แบบว่าเอามาตีหรือว่าเอามาเสพ turn หน้าเอามากินก็ได้ โดดมาได้แค่ตัวเดียวนะ ถ้าเกิดเรามีใน drop สามตัวก็โดดได้แค่ตัวเดียวประมาณนี้ครับผม ก็ใส่สามครับ เผื่อไม่ขึ้น เผื่อใช้เผื่ออะไรว่าไป ก็เกรดหนึ่งใบถัดมา นี่ลิดคุ้นๆไหม <laughs> ตัวนี้คุ้นๆไหม ในช่วงของ meta นี้ผมก็จะค่อนข้างที่จะจัด deck ที่เป็นเกมเร็วนะ แบบว่าเกรดหนึ่งเกรดสองเราก็จะมาบวกกันละ แบบขึ้นสามเลน ไล่ตีไล่ทุบเขาเลย เพื่อที่จะปิดเกมได้ไวๆครับ ถ้าเกิดเราไม่ดัน damage ของเขาไปสูงๆตั้งแต่ในช่วง turn แรกๆอ่ะ เราไปวัดเขาเกรดสามอ่ะ หลายๆ deck อ่ะ มันจะกาดไม่ค่อยพอ มือจะค่อนข้างบางแล้วก็แตกง่าย เพราะงั้นผมใส่ตั้งแต่แรกๆนี่แหละ <laughs> ประมาณนี้นะ ตัวนี้คือพิโนล่ามี skill เดียว continue rear guard ถ้าไม่มี unit อื่นในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ unit นี้ได้รับ act บวกหนึ่งหมื่นครับผม เอาไว้ถ้าเราเริ่มก่อนเราไล่ตีเขาเขาตก trig เราตีต่อได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเกรดสองเราไว้เปิดมันตีหนึ่งหมื่นแปดพันเราตีเขาเข้าอยู่นะครับ อันนี้ก็ใส่มาสี่ใบเลย แต่ถ้าใครชอบตัว boost ตัวอื่นอย่างเช่นชอบจาวลินอ่ะก็ใส่จาวลินไปก็ได้ครับมันเป็นตัว boost หมื่นนะ แต่นี่ผมชอบมาเล่นต้นเกม ถัดมาเป็น Painkiller อ่าใน deck ของ Majesty ครับ ถ้าเกิดเราเอา Blaster Blade Blaster Dark เงี้ยเข้า soul ไปหนึ่งทีละ หรือ สองสาม ทีอะ soul มันจะล้น ถ้าเกิดมี Painkiller ขึ้นมา เราก็สามารถจ่าย soul ได้อย่างสบาย แล้วก็จั่วหนึ่งได้ฟรีๆอ่าไว้หา Blaster Dark ต่อ ไว้หา Persona อะไรว่าไปครับ อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าสำคัญมาก ใส่สี่ครับ อืม มัน boost แปดพันแล้วมันก็จั่วหนีอ่ะ <laughs> เกรียนมาก และก็ พี จี ครับ สีเหลืองสี่ใบอ่าในวันที่อัดอะครับ มีกระจกเข้ามาแล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้อ่าแกะทำคลิป <laughs> ผมก็เลยใส่ พี จี สี่ใบอยู่ แต่ถ้าใครมีกระจกแล้วก็แนะนำว่าใส่ พี จี สาม แล้วก็กระจกหนึ่งก็ดีครับผม อืม ต่อมา Trigger Set มา Trigger Set ผมใส่คี skill สี่ใบเลย นี่ แต่ skill ของเอาเข้า soul อ่ะจะไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่า soul มันล้นอยู่แล้ว ใส่มาเท่เฉยครับ อันนี้ชอบ <laughs> ชอบมากมันเท่อะ อืม อ่ะ ถัดมาคีธรรมดาอีกสี่ใบครับผม deck นี้ใส่คีแปดเพราะว่าตอนที่มาเจตี้ตี ถ้าเกิดมีพัตเตอร์เบดกับบัตเตอร์ดาร์กอยู่ใน soul อ่ะ มันเพิ่มหนึ่งคีมันตีสองคีตลอดเวลา ถ้าอีกฝ่าย no guard เราได้คีปุ๊บสาม dam ทันที <laughs> เขาอาจจะหลับได้เลยประมาณนี้ผมก็เลยใส่คีแปดไป อืม ถัดมาคือ draw trigger ครับ ใส่สามที่ใส่สามเพราะว่าในรอบการเล่นของการจัดบอร์ดครับผมออกแบบมาให้ตัวบัตเตอร์เบดหรือบัตเตอร์ดักตีไปก่อนเลนนึง หรือ สอง เลน แล้วก็เอามาเจตี้ตีเป็น wave ที่สองหรือ wave ที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่ front มา มาเจตี้ไม่ได้เปิดก่อนก็อาจจะ เสียในด้านของ ประโยชน์ในฝั่งหนึ่งไปผมเลยใส่ draw ดีกว่า ไว้หาของมีบัตเตอร์ดาร์กใช้ทีทีจะดีกว่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็ heal ใส่ heal ธรรมดาครับสองแล้วก็ heal กัน wave อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามาเจตี้อ่ะมันยืนสิบห้าดีแล้ว แต่ถ้าเกิดเขาตีทีทีอันเนี้ยจะเหนื่อยก็เลยใส่กัน wave มาครับ อ่ะใส่มาสองใบ แล้วก็ over ครับผม นี่ อันนี้ไม่ได้อวยไอจีแต่อย่างใดเลยใส่ over over K นะครับ <laughs> แต่อวยอาร์ตเฉยๆว่ามีไอจีก็เลยใส่ over อันนี้มา เป็นร้อยล้านที่ให้ unit ได้หนึ่งใบ อันนี้จะให้ van หนึ่งร้อยล้านเลยก็ได้ หรือว่าให้ rear guard หนึ่งร้อยล้านก็ได้ อ่า ตัวเนี้ยเวลาอีกฝั่งเขาตีมาเขาอาจจะขอวัดได้วัดอะไรเราได้ over ปุ๊บ อ่ะร้อยล้าน van ร้อยล้านอีกข้างหนึ่งจบ <laughs> ประมาณนี้เลยครับ ก็เลยใส่เป็นร้อยล้านสองข้างนะ ถ้าเกิดเป็นร้อยล้านที่เราได้เพิ่มอ่ะ อ่า list เนี้ยผมจัดเอามาให้มาเจตี้ ลงกับพวกบัตเตอร์ เอาบัตเตอร์ตีก่อนเลนหนึ่งแน่ๆแล้ว ถ้าเกิดได้ over ออกมา มันก็จะ เสียการได้ไปเลนหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่ร้อยล้านไปอ่ะ ผมว่ามีประโยชน์กว่า คือให้ van หนึ่งแล้วก็ให้ข้างหนึ่ง แต่ถ้าเกิด เขาปา พี จี ใส่ van เราก็อาจจะมีตัว boost อยู่ เราให้ร้อยล้านสองครั้งนี้เลย ก็กลายเป็น rear ตีสองร้อยล้าน ประมาณนี้ครับผม อ่า อันนี้คือการจัด deck Majesty ของผม ต่อไปก็พาไปดู สาธิตแบบรวบรัดเลย ไป เข้าสู่ช่วงสาธิตแบบรวบรัดนะครับ อันนี้ผมเป็นคนเริ่มที่หลัง แล้วก็เกรดสองนะกำลังขึ้นเกรดสามอ่ะ stand draw โอ้โห <laughs> ผมฟาร์มบัตเตอร์ดาขึ้นมือนะไว้สามใบ แล้วก็จั่วอีกหนึ่งใบ เยอะเกิน น่าจะเกินใช้ครับวันนี้ อ่า ปล่อยน้อง <laughs> ลง drop ไปสักตัวหนึ่งไม่เป็นไร อ่ะอะไรครับมาเจตี้ แล้วก็ มี skill ของเมเปิลครับ โดดลงมา ได้แค่ตัวเดียวนะ ทีนี้ผมก็ เอาบัตเตอร์ดาร์คข้อ skill ลง counter blast หนึ่ง retire แล้วก็ยิงบอยฝั่งครับ ตรงนี้เสียดายตรงที่ว่าบัตเตอร์ดาร์ของเราไม่ได้ขึ้นไปตีนะ มันจะตีแรงกว่าบัตเตอร์เบดแต่การมีอยู่ก็คือ <laughs> เอามาเป็นคอร์สในการบวกได้ให้มาเจครับ โอเค ในนี้เราก็เปิดเลยเป็น สิบแปด ครับ โอ้โห <laughs> ตียังอาย ตี สิบแปด โอเค แล้วก็มาเจตีครับ อืม ทีนี้ก็ดูด บัตเตอร์เบดกับบัตเตอร์ดาร์กได้ กิลเกิดขึ้นบัตเตอร์เบดก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นให้ถูกให้ดูก่อนเอาบัตเตอร์เบดเข้าโซ่ปุ๊บ ยิงหนึ่ง แล้วก็บัตเตอร์ดาร์กเข้าปุ๊บ บวกหนึ่งได้ แล้วก็ passive ติดครับ บวก สองพัน บวกหนึ่งคี นี่ อืม อันนี้ก็จะกลายเป็น สิบห้า สามได้สองคีโอ้ยไอไอตี <laughs> แล้วก็ triple ได้ครับ ไอตัวนี้จะบวกไป หนึ่งหมื่น นะ เพราะว่าบัตเตอร์ตีสองครั้ง ปุ๊บ เกรดสอง เกรดสอง และคีโอ้โห ขอบคุณมากที่มาให้งานหนึ่งนะ <laughs> ให้ข้างหมดเลยครับ อืม แล้วก็คีให้ข้างสู่เขา พี จี มานะ อันนี้ก็ตี สามหมื่นสอง คีครับ เฮ้ย ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> และผ่าน turn เลย อันนี้มือก็จะหนาๆหน่อยนะ บัตเตอร์ อ่า มาเจตี้จะยืนอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไอตีปล่อยก่อนปุ๊บ ไม่มีฝั่งตี อ่ะ สมมติ อ่าซักกะเอวาไหม เพอร์เฟกต์การ์ด ทิ้ง อ่ะ เมเปิลเลย แล้วก็ มี อีกสองเลน สามสิบสาม โอ้ รับครับ <laughs> ขี้พลังแวน เอ้ย ได้อยู่ สามสิบสาม อันนี้ก็ไก่ทีหนึ่ง ยี่สิบสาม สามสิบแปด สี่สิบ เฮ้ย รอด รอด <laughs> เกือบตาย แตนดอร์ แล้วก็ Persona อีกทีหนึ่งแล้วมือโจก้าหนึ่งใบ อ่า ถ้าเกิด Persona ก็จะค่อนข้างแรงครับ รอบนี้ เมเปิลโดดลงมา แล้วก็เล่น step เดียวครับพัฒนาข้อคาร์บาหนึ่ง retire ยิง อ่ะสมมติ อ่า ถ้าเราเจอเอวายิงบอร์ดข้างหน้าไม่ได้นะ เพราะว่าเขามี set order ต้องยิงข้างหลัง แต่ <laughs> บัตดาเอาเอา buff ให้บัตดาห้าพัน เพราะมันไอ ถมบอร์ดของเราอยู่แล้วนะ โอเค แล้วก็บัตเตอร์ตีนะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบห้า สามสิบสาม เออ ต้องอย่างนี้ <laughs> ตีแรงขึ้นมาหน่อยเอาตี อันนี้ก็ไม่มีบัตเตอร์เบดครับ ดูเข้าไปจะบวกได้ ก็กลายเป็น สองหมื่นห้าพันสาม ได้ครับ ตีเลย เออ นี่เกียร์สอง ขี้อ่ะสมมติ ถ้าเกิดเขาแบบขอสองลูกนี่วัดได้เลยอะ <laughs> เธอหน้าเราน่าจะไปหวันแล้ว หกใบ อาจจะกาดยาก อ่ะ อีกข้างหนึ่ง นี่เป็นไงเกียร์สอง <laughs> ชีวิต อะไรข้างนี้ก็จะบวกหนึ่งหมื่นเป็นสามหมื่นครับ ตี van ไป แล้วก็ผ่าน turn อันนี้มือก็จะกลายเป็น เก้าใบครับ ค่อนข้างที่จะมือหนา มันเสกพวกแบบว่าการบัตเตอร์ขึ้นมือได้ แต่บัตเตอร์มันก็ชิลห้าพันอะไรเงี้ย เสกบอร์ดได้ประมาณนี้ครับ ก็ไปวัดกันที่ไดอันนี้ turn หน้ามีโอกาสรอดอ่ะเดี๋ยวผมลองลองคิดดูนะ การ์ดเป็น ยี่ห้า ห้าพัน สามสิบ van ตี perfect guard เก็บบัตเตอร์ไว้ โอเค อ่า อีกฝั่งตีสามสาม สามแปด แล้วก็ อ่ะเป็นห้า แล้วก็ พี จี เฮ้ย รอด <laughs> อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเราคอคีคอบัตเตอร์ดาคาราบาหนึ่ง retire ตัวเองยิงไม่ได้ ห้าพัน อันนี้ก็ตี ยี่สิบสามโอ้ <laughs> ต้อง persona เนี่ย เข้า soul โอเค ก็เป็นสามได้สองคิ ก็วัดได้กันป๊าบ over ครับ นี่เราได้ใช้ประสิทธิภาพ วัด วัดกี่ได้นะ สองได้ สองได้ใช่ไหม ร้อยล้านหนึ่ง van อีกข้างหนึ่งร้อยล้าน นี่ โอ้โห มันใช้อย่างนี้ <laughs> คิ โอ้โห อลังการ ก็จะประมาณนี้ครับผม เน้นให้มาเจตี้อ่ะ ตีสามได้ อยู่เสมอ <laughs> ถ้า ถ้าทำได้นะ เพราะถ้าเกิดเป็นสองได้นี่จะเบามาก ตอนนี้ยังมีข้อเสียที่ว่าเลนเปิดแรก ถ้าไม่ persona มันจะค่อนข้างเบา ต้องใช้บัตเตอร์ดาร์กจะแรง <laughs> จะแรงกว่าบัตเตอร์เบด แล้วก็ตัวนี้จะยืนอีกข้างหนึ่ง เอาไว้ตีสามหมื่น ถ้าเกิด persona นะ ถ้าไม่เพอก็จะเป็นสองหมื่นกว่าแล้วก็หาตัว boost ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็พาไปดูแบบเต็มเกมกันเลย อันนี้ก็เป็นสาธิตแบบเต็มเกมแล้วครับ เราจะมาเล่นให้ดูว่ามันต้องถืออะไรบ้าง เมเปิลถือหนึ่งพอ <laughs> ตัวนี้ไว้ปูบอร์ดได้ก็จะเก็บสามครับ เปลี่ยนสามใบปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห ใช้ได้ แต่ต้องหาบัตเตอร์ดาร์กนะ <laughs> การเล่นก็จะอ่าง่วนอยู่แต่การหาบัตเตอร์ดาร์กให้ได้เงี้ย ทำให้เราได้สามไลน์นะ โอเค มา เข้า turn จัวหนึ่งทิ้งไปเลยครับ แบบไม่คิดเมเปิล ride เกตหนึ่งมาหลอนผ่าน turn โดนตีมาอ่ารับดอพลัง van จัว เข้า turn จัวโหไวไปไหม <laughs> ตรงนี้เราอาจจะปิดเกมเขาแบบเร็วๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่า ถ้าเราทิ้ง heal เขาเป็น deck wave ไหม ถ้า rear เขาลุกเราจะถือไว้แล้วทิ้งคีไปแทนนะ แต่ถ้าเกิดเขาเป็น deck คีเราก็ทิ้ง heal แล้วก็ ride skill มารอนเปิดเจ็ดหาบัตเตอร์เกตสอง สี่อ่ามาแล้วเจ็ดหยิบบัตเตอร์ดาขึ้นมือ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่เกิดพร้อมกันก็คือมี Blaster Blade อ่ะ skill Blaster Blade counter blast หนึ่ง retire ถ้า retire ไม่ได้เราจั่วอีกหนึ่งใบ นี่โอ้โหมือหนาๆ โอเค อ่ะเราก็โถมไปเลยครับ ข้อแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีอยู่แถวแนวตั้งเดียวกับอยู่นี้เลย จะบวกหนึ่งหมื่นแล้วก็ข้อ soul blast หนึ่ง เนี่ย soul blast ไป เราเปิดห้าครับ หา Blaster สามสี่ห้าโอเค มี Blaster Dark เนาะแล้วก็หยิบ Blaster Dark ขึ้นมาเลย สับกอง โอ้โห นี่มันการถมบอร์ดอย่างรวดเร็ว <laughs> บอร์ดขนาดนี้คืออะไร แล้วก็ skill นี้หายนะ เพราะมี Blaster Dark ลงมา call อย่างนี้เลย ไม่ต้องกลัวโดนตีนะ เพราะถ้าเกิดโดนตีเราปล่อยได้เลย เพราะเรามี Blaster Dark ไว้เล่นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดไม่มี Blaster Dark <laughs> โปรดรักษาเขาเยี่ยงชีวิต โอเค เราเปิดก่อน ก็เป็น อ่าสิบแปดอู้ตอนนี้เขายืนเกรดหนึ่งนะ <laughs> เรา van ตีก่อนเลยสิบอ่า บวกห้าพันหนึ่งได้เขา no guard นี่เราไปไม่มี พี จี อ่ะ อันนี้ก็เป็นสิบแปดก็บวกเป็นหมื่นหนึ่งอันนี้ก็อาจจะสอง damage แล้วจบที่ยี่สิบครับผม กันเขาตก trig ประมาณนี้แล้วผ่าน turn ไปเลย มือเจ็ดใบแบบชิวๆ อ่ะเขาเกรดสองตี อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเล่นกับใคร ถ้าเกิดเขาไม่คิดอะไร เขาไม่สนใจ skill เขาตี van แต่ถ้าเกิดเขาเฮ้ย รู้เหลี่ยมหน่อยเขาจะตี Blaster Dark เราสมมติเรากาดก่อนก็ได้อ่ะ guard guard ผ่าน turn โอเคครับ stand draw ข้อดีของ deck นี้คือตัวของ van ครับ ไม่ใช้ counter blast เลยนะ มันจะไปใช้กับตัวพวก rear guard อ่ะพวก Blaster ซะมากกว่า เราอาจจบเกมเร็วได้แหละเพราะว่าเราโถมเขาไปแล้วรู้สึกว่าเขาไม่มีการ์ดหรืออะไรเงี้ย เราค่อยๆดูเกมเขา แต่ถ้าเขาการ์ดได้เขาดูแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เราก็จะทิ้งพวกมาเจไปเลยครับ อืม คอลงมา turn นี้ยังไม่มีอะไรจะตีแบบเบาวิว <laughs> ไปเลยสิบแปดโอ้โห ไม่ชินจริงๆ <laughs> กับการตีสิบแปดเท่านั้น โอเคครับ แล้วก็มาเจตี้ตีก็ดูดบาร์ดาเข้า soul มีเบสและ dark สองพันบวกคิ แล้วก็เข้า dark เข้า soul บวกไดเป็นสิบห้า สามไดสองคีครับ อันนี้เราทุบเกียร์สองอยู่นะ <laughs> เราทุบเขาเป็นเกียร์สองอยู่นะ เขา no guard เอ้ยอยากลองเหรอ นี่คี van พลังข้าง <laughs> ได้คีอีกหนึ่งนี่เขาจะหลับได้เลยนะฮิวครับ อ่ะฮิวไม่ได้พลังข้าง แล้วก็บัตเตอร์ดาครับ อันนี้ก็ส่งเขาไปห้า dam ได้ง่ายๆ สมมติเขามีสอง dam ก็ไหลไปห้า dam อืม แล้วก็สี่หมื่นครับตี van อันนี้ก็คือหนักอยู่ อาจจะปิดเกมเขาได้ตอนนี้เลยก็ได้นะ ถ้าเกิดเขาไม่มีการ์ดแล้วปล่อยครับ เละเลย แล้วเราก็จบ turn ด้วยมือสี่แปดเก้าใบ แล้วผ่าน turn ครับ อืม ทีนี้เขาตีอะไรแล้วปล่อยเขาก่อนก็ได้ สัก dam สอง dam ไว้ยิงบอกเขา turn นะ เฮ้ย แปลกๆ อ่ะโดยอีกทีนึง อ่ะอ่ะเผื่อคีย์ครับ ก็จะเป็นหนึ่งสองหมื่นห้าพันตี van เอ้ยสองหมื่นห้าพันยืน van ตี van เลยล่ะ อ่ะเราก็กาดไปปึ๊บอ่ะถมถมเพื่อเพื่อเพื่อนี่กาดเพื่อจัด <laughs> อลังการ โอเค ทีนี้เข้าแล้ว stand draw อืม นี่ก็ปิดเกมเขาละ persona ครับ จั่วหนึ่งเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คุณไอจิ คุณก็ขึ้นมือเขาเหมือนกันเหรอเนี่ย ทีนี้ถ้าเราจะปิดเกมเขาเราก็เริ่มแผนการเคลียร์บอร์ดเขา call heal call บัตเตอร์ดาครับคาราบาหนึ่ง retire ยิง อ่า แล้วก็บาได้หนึ่งคาราบาหนึ่งเฮ้ย เสี่ยงอะ <laughs> retire จริง หรือถ้าเราไม่รีบอะเราไม่รีบอะไรขนาดนั้นอะเราเล่นแค่นี้ก็ได้ call คาราบาหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้คาราบาคาราบาไปแค่หนึ่ง retire เรายิงเขาจบแค่นี้ก็ได้ อันนี้คือแบบ safe safe นะครับ เราไม่ต้องไปถมอะไรขนาดนั้น แต่ถ้ามั่นใจจัดก็เล่นแบบเมื่อกี้ได้เลย โอเค เปิดด้วย สองหมื่นห้า สามหมื่นสาม ครับ ตี van อืม แรงอยู่นะ มาเจตี้ตี เอาวัตเตอร์ดาเข้าโซ่ ก็จะบวก อ่า บวกได้ อันนี้บวก สองพัน บวกคีย์แล้วนะ ก็กลายเป็น สิบห้า ยี่สิบห้า สองหมื่นห้า สองคีสามได้ครับ พี จี เท่านั้นนะทีนี้ <laughs> พี จี ครับ เกียร์สองและคีให้ข้าง อ่า อันนี้ก็บวกหมื่น แล้วก็ตัวมาเจสที่เป็นบัตเตอร์ตีบวกหมื่น ก็เป็นสี่หมื่นครับ ตี van เลย อู้แรงมากนะ อันนี้ก็คือผมว่าน่าจะตายไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าเขาไม่มี พี จี เลยนะ รอบนี้ แต่ถ้าเขายังมี พี จี มีกำ พี จี ไว้อยู่ ก็อาจจะรอด turn หน้าเราเล่นสบายครับ มีทั้งบัตเตอร์เบดบัตเตอร์ดาแล้วก็ทำลายบอร์ดเขาได้ต่อ และ turn นี้เรามีการ์ดเลยนะ Perfect Guard บวก over ที่เป็นคุณไอจีอุตส่าห์ขึ้นมือเรามา <laughs> เดี๋ยวเราสุดท้ายแล้ว สมมติเรากาดไปหมดเลยเหลือแค่บัตเตอร์ดาร์ก turn หน้าเราก็เล่นอาโรยหนึ่ง dam ก็ได้ turn หน้าเราก็เล่นแค่นี้ก็ได้ครับนี่ แล้วก็ call ไปนี้ปุ๊บ call counter blast หนึ่งยิง ยิงก็ได้ หรือไม่ยิงก็ได้ เรามาเป็น boost อันนี้ก็ได้ครับผมจะประมาณนี้สำหรับ มาเจตี้ ลอร์ด Blaster โดยรวมเป็น deck ที่ฟาร์มมือมันนะ แล้วก็หา Blaster แบบบ้าคลั่งใครที่เป็นสาวกของ Blaster คือแบบผมชอบ Blaster สองร่างนี้มากเลยครับ แบบการมีอยู่ในมือมันเหมือนแบบว่าผมมีพลัง อ่ะนี่ก็ตอบโจทย์จัด <laughs> เล่นได้เลยอันนี้คือฟาร์มฟาร์มแต่ Blaster ขึ้นมือขึ้นมือ ปูบอร์ดง่ายครับ โถมเกมเร็ว ถ้าเป็นไปได้เราเริ่มหลังเรามีเกียร์หนึ่งอะ <laughs> แล้วเราสมมตินะ เรามีตัวเนี้ย คือเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งเราตีเราตีแปดพันแล้วนี้หมื่นแปดหมื่นแปดอันนี้เขาจุกแล้วนะ พอเกรดสองเราก็อาจจะเล่นเหมือนเดิมก็ได้ สมมติเป็นอันนี้ เกรดสองเราเล่นเหมือนเดิมก็ได้เนี่ยโห <laughs> หนักอยู่ ก็รู้สึกว่าเป็น deck ที่สนุกอีก deck หนึ่งเลยครับผม ประมาณนี้ครับผม ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย